ผู้ชมครับมาถึงช่วงชวนคุยที่เราจะได้พูดคุยกันเรื่องของความสวยความหล่อแบบมีสุขภาพดีกันแล้วนะครับซึ่งต้องยอมรับนะครับว่าเทรนด์ในเรื่องของผิวขาวกระจ่างใสมีออร่าเดินไปไหนก็เป็นที่สะดุดตาเนี่ยยังคงเป็นเทรนด์นิยมของทั้งหนุ่มและก็ทั้งสาวด้วยนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันว่าเราจะมีผิวกระจ่างใสอย่างปลอดภัยได้อย่างไรผมอยู่กับนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลนะครับแพทย์เวชปฏิบัตินะครับและก็น้องณฤมลเศรษฐพิสารสินนั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับ
โอ้โหหมอกอล์ฟและก็น้องจอยที่แบบว่าขาวมากๆออร่ามากๆนะครับต้องเรียนถามถึงวิธีการที่จะทำให้คนเรามีผิวขาวขึ้นเพราะคนเราตั้งแต่เกิดไม่ได้ขาวทุกคนถูกต้องไหมฮะจะทำอย่างไรอย่างปลอดภัยครับคุณหมอ
โอ้โหจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคนเราเนี่ยอยากขาวมากมายอยู่แล้วเพราะว่าขาวแล้วแน่นอนว่าดูดีแน่นอนนะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยใช้วิธีตั้งแต่ไปฉีดกลูต้านะครับซึ่งข้อเอ่อผลเสียของเขาก็คืออาจจะช็อกหรืออาจจะติดเชื้อหรืออาจจะมีอันตรายมากมายนะครับหรือว่า
ครับ อือฮึ ครับ อ่าฮะ ที่เราได้ยินข่าวสารเยอะ
ใช่ครับหรือว่าเก็บตัวอยู่ในบ้าน
ครับ
อันนี้ก็อาจจะทำให้อ้วนเพราะมัวแต่กินอย่างเดียวนะฮะ
<laughs> คือเก็บตัวไม่ออกแดดเลย
ไม่ออกแดดเลยนะครับ
จะกลายเป็นซีดไปไหมฮะ
ซีดเกินไปซีดเผือกไปเลยนะฮะหรือบางคนก็อาจจะแบบว่าเอ่อใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นครีมทากันดงกันแดดอะไรเงี้ยแต่บางทีมันก็อาจจะเหนียวเยิ้มเหนอะไปหมดเลยนะครับผมก็เลยคิดว่าเทรนด์สมัยใหม่เนี่ยเขาใช้ในเรื่องของการเลือกรับประทานนะครับแต่เลือกรับประทานผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนเอ่อประกอบของการที่ช่วยทำให้ผิวขาวจากธรรมชาติครับ
<laughs> ครับ ครับ อือฮึ ครับ อืม ครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงนวัตกรรมที่ทำให้ผิวกระจ่างใสด้วยวิธีการรับประทานเนี่ยอยากให้คุณหมอกอล์ฟเนี่ยซึ่งเป็นแพทย์เวชปฏิบัติอธิบายให้ฟังหน่อยฮะว่าอันตรายที่เกิดขึ้นจากการฉีดกลูต้าเข้าไปโดยวิธีที่ผิดๆและไม่ได้รับการรับรองเนี่ยจะเกิดอะไรบ้างฮะ
ครับ โอ้ อันนี้น่ากลัวมากเลยนะครับเพราะว่าการฉีดเนี่ยมันเข้ากระแสเลือดโดยตรงนะครับแล้วก็เข้าหลอดเลือดดำซึ่งเข้าไปสู่หัวใจเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีอาการรุนแรงตั้งแต่ติดเชื้อเจ็บปวดหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันรุนแรงกว่าการรับประทาน
ครับ อืม อืมครับ
นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยการดูแลตัวเองเนี่ยถ้าเกิดถึงขนาดขั้นที่ต้องฉีดแล้วเนี่ยหมอมักจะนึกถึงเรื่องของคนที่เป็นหนักๆอ่าอย่างถ้าเราถ้าเราไม่ป่วย
อืมเป็นอะไรฮะ ครับ
เราก็ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลให้น้ำเกลือ
อือฮึ
ถ้าเป็นหนักๆขนาดนั้นเราถึงจะต้องฉีดยาแต่เนี่ยนวัตกรรมที่แบบเอ่อทำให้เอ่อรุนแรงหรือว่าเสี่ยงต่อชีวิตอย่างเงี้ยผมว่ามันก็น่ากลัวน่าหลีกเลี่ยงเหมือนกันนะครับ
อืม ครับผมปัจจุบันคนที่ไปฉีดเนี่ยคุณหมออยากจะเตือนอะไรเขาหน่อย
คนที่ไปฉีดเนี่ยผมอยากเตือนว่าคุณขาวเร็วก็จริงแต่คุณต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้นะครับก่อนฉีดเนี่ยคุณอาจจะต้องรับรองก่อนว่าตัวคุณเองเนี่ยไม่แพ้หรือว่ามั่นใจว่าคุณได้รับสารตัวนี้ไปแล้วยาตัวนี้ไปแล้วคุณจะไม่ช็อก
ครับ อืม อืม
บางที่ถึงขนาดต้องเซ็นเลยนะครับยกเว้นหมอกระเป๋าหมอเถื่อนเขาไม่ให้เซ็นหรอก
อ่าอ่าอ่าอันนี้น่ากลัวฮะ
นะฮะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้โดยละมุนละม่อมที่สุดนะครับค่อยๆเอ่อเลือกผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลหรือนวัตกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลตัวเองเนี่ยแบบที่ค่อยเป็นค่อยไปแต่ว่ามันคงอยู่ถาวรไม่ใช่ว่าฉีดเสร็จนะครับดีแป๊บหนึ่งขาวมากกว่าปกติแต่พอหยุดฉีดกลับมาดำกว่าเดิมเขาเรียกว่าโยโย่
ครับ ครับ เอาเหรอฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
อันนี้อันตรายกว่าอีก
ครับผม
นะครับ
ผิวแทนที่จะขาวตลอดกลายเป็นโอ้โหขาวแล้วมาดำ
อ่าอยู่ฉีดแล้วเพื่อนทักเพื่อนทักว่าเอ้ยทำไมทำไมเธอไปโดนของจริงๆคือโยโย่กลับมาจากโยโย่กัดเจอเกิดจากการที่แบบพอหยุดปุ๊บมันกระเด้งอ่ะ
ดำกว่าเดิม <laughs> ครับ อือฮึ
กลายเป็นดำกว่าเดิมอะครับปลอดภัย
เอาละครับพูดถึงนวัตกรรมที่ทำให้ขาวกระจ่างใส อย่างปลอดภัย คุณหมอกอล์ฟแนะนำนวัตกรรมเหล่านี้ยังไงบ้างฮะ
ครับนวัตกรรมอย่างนี้เนี่ยนะครับหมอก็อยากแนะนำถึงตัวสารอาหารที่มาจากธรรมชาตินะครับที่ช่วยทำให้เซลล์ผิวเราเนี่ยค่อยๆลดการสร้างเม็ดสีหรือว่าปลอดภัยเนียนแบบธรรมชาติยกตัวอย่างเช่นสารสกัดบางชนิดที่เขาบอกว่ามาจากทับทิมซึ่งทับทิมเนี่ยเป็นโดยธรรมชาติเลยเนี่ยนะครับเขาจะเป็นสารสกัดที่มีโครงสร้างคล้ายกับฮอร์โมนเพศหญิงคือเอสโตรเจนนะครับทำให้เรื่องของสมดุลของร่างกายดีขึ้นนะครับปรับเรื่องของลดการสร้างเม็ดสี
ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ ครับ
รวมไปถึงควบคุมระบบสมดุลต่างๆภายในร่างกายได้อีกนะครับนอกจากนี้เนี่ยถ้าอีกสักตัวหนึ่งถ้าให้ผมนึกอีกสักตัวหนึ่งนะครับผมก็จะนึกถึงองุ่น
อืม ครับ ครับ
องุ่นเนี่ยไม่ใช่ตัวที่เรากินตรงเนื้อเขาหรือเปลือกเขานะครับผมหมายถึงสารสกัดจากเมล็ดของเขา
อ่าฮะ แล้วตรงไหนฮะ อ๋อจากเมล็ดที่เราคายทิ้งถ้าเรากินผลไม้องุ่น
อ่าใช่เราเราคงไม่เคี้ยวกินนะฮะ
เราคายทิ้งอ่าฮะ
ซึ่งเมล็ดตรงนี้เนี่ยมีสารที่เขาเรียกว่า โอ พี ซี หรือสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากๆนะครับสูงกว่าวิตามินซีและวิตามินอีที่เรากินกันอีกเพราะฉะนั้นมันก็จะขาวกว่า
ครับ อ๋อ ครับ
โดยที่ไม่ต้องไปเปลืองตัวไปเจ็บโดยการฉีดวิตามินซีหรือฉีดกลูต้า
ครับคุณหมออยากจะฝากเตือนอะไรถึงคุณผู้ชมซะหน่อยฮะที่แบบว่าอยู่ๆคิดจะเลือก ผลิตภัณฑ์เลือกนวัตกรรมในการทำให้ตัวเองดูดีขึ้นดูสวยดูหล่อขึ้นนะฮะในปัจจุบันมีเยอะมีให้เลือกเยอะอยากจะฝากเตือนอะไรฮะ
อืม ผมอยากจะเตือนคุณผู้ชมนะครับว่าอย่าเอาตัวเองเนี่ยไปเสี่ยงเลยนะครับเพราะว่าหลายนวัตกรรมเนี่ยคนเขาก็รู้มาแล้วว่าถ้าไปทำอย่างนี้มันขาวไวแต่ว่ามันมีผลข้างเคียงสูงสู้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับศึกษาให้ดีกับนวัตกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลผิวพรรณนะครับการรับประทานนะครับสิ่งที่สกัดจากธรรมชาติและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่มีการรับรองมาตรฐานความปลอดภัย
ครับ ครับ อือฮึ
นะครับถึงแม้มันจะช้าแต่มันชัวร์
โอ้โหอันนี้สำคัญมากผมติดใจคำว่าช้าแต่ชัวร์
ครับ
แต่ว่าคงต้องเป็นครั้งหน้าที่เราจะมาพูดคุยกันว่าเราจะรับประทานเรียกว่าสารสกัดจากธรรมชาติได้อย่างไรที่จะทำให้ผิวของเรามีออร่ากระจ่างใสแม้ว่าจะช้าสักนิดนึงแต่ชัวร์แน่นอนเรื่องของความปลอดภัยเดี๋ยวเรากลับมาติดตามในครั้งหน้านะฮะเรื่องของผิวขาวกระจ่างใสยังคุยกันต่อนะครับวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับคุณหมอกอล์ฟและก็คุณจอยด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ย้ำนะฮะดูแลสุขภาพตัวเองอยากจะสวยอยากจะหล่อแต่สวยหล่ออย่างไรให้มีสุขภาพกายที่ดีและมีความปลอดภัยต่อชีวิตนี่คือสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับเอาละครับเดี๋ยวพักกันครู่เดียวฮะ